สาวเกาหลี สวยงาม โอ้โห นั่งเฝ้าถังน้ำเลยค่ะ สาวเกาหลี ไปขึ้นโต๊ะไป เร็ว ขึ้นโต๊ะไปเร็ว ขึ้นโต๊ะไหมลูก ไหมลูก ขึ้นโต๊ะไหม หนูจะขึ้นโต๊ะไหมลูกเนี่ยมาขึ้นโต๊ะปุ๊บปุ๊บมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา หนูจะเข้าบ้าน เข้าบ้านยัง ฮะ หนูจะเข้าบ้านยังลูก เข้าบ้านยังหา เข้าบ้านหรือยังคะ โอ้โห โอ้โห สวยงาม สวยงาม สวยจังเลย ไข่ตุ๋นสวยมากเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห งอน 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 เวลาพอมันเดินไปไหนเราก็จะเดินตาม มันไม่ชอบให้เดินตาม มันไม่ชอบให้เดินตาม พอเดินตามมันก็งอน <laughs> บอกกลับบ้านขึ้นบ้านมันงอน ขนาดเราพูดเล่นพูดนั่นมันไม่นั่นเลย
หน้าตก
<laughs> งอนเหรอจ๊ะ งอนมากเลยนะ งอนเก่งจังเลยนะเธอเนี่ย งอนเก่งจังเลยนะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ ค่ะ สวัสดีค่ะสิคะ สาวสาว สาวสาวๆ โอ้โห มันได้ยินเสียงรถไม่ได้เลย มันหาว่านั้น
เนี่ยควบ
<laughs> แง่ควับเลย ไม่ใช่หรอก วันนี้ทิไม่ขาย วันนี้ทิไม่ขายนะ รู้เปล่า วันนี้ทิไม่ขาย มาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว ดูหน้าแม่หน่อย ดูหน้า โอ้โห หมั่นไส้ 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 กินยาแล้วเนี่ย แม่จะเข้าห้องแล้วนะ จะเข้าบ้านแล้วนะ
ปิดแอร์ เปิดแอร์ไป นอน
<laughs> ยัง เที่ยวนี้ค่าไฟแพงจังเลย ไม่ไหว ไม่ไหว เปิดทั้งวันเลยอะ เขาบอกว่าจะลดค่าไฟ มันไม่เห็นลดให้สักที
โอ้ยรถอะเขาขูดไปกันไหนสุดท้าย เห็นรถนี่ มีแต่จะขึ้น
เออ ทำไมแบบว่ามันทำไม ขึ้นทุกเดือนเลยมื้อไฟอะ
ขึ้น เมษาเนี่ยแล้วก็ใช้กันเยอะด้วยเนาะไฟอะมันร้อนจัดอะ
อ่ะมาดีกัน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 อ่ะมาดีกัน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  <laughs> ไปแล้ว โกรธก็โกรธไปเถอะ ไม่สนใจแล้วนะ